สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มา มีโอกาสได้มาเที่ยววัดร่องขุ่นนะครับผมมาถึงก่อนเวลาเนาะประมาณ7 โมงนะครับเพราะว่าวัดเขาเปิด8:30นะครับ รอนะครับเลยถ่าย บรรยากาศด้านนอกให้ชมนะครับผมครับ มาเห็นของจริงนี่ตะลึงเลยนะครับผมสวยมากนะครับ มีความสวยงามงดงามมากๆนะครับ ก็อาจจะสั่นนิดนึงนะครับต้องขออภัยเด้อนะครับผมไม่ได้ ใช้ไม้กันสั่นกับเขาเนาะ ชมความงามของวัดร่องขุ่นนะครับหรือวัดขาวเนาะครับผมชื่อเล่น ตัว โบสถ์นะครับ จะเป็น นะครับสัญลักษณ์ที่สวยงามเลยนะครับผมนะ ถ้าเป็นตัว เจดีย์นะครับก็คือ ในส่วนของเนี่ยครับ เป็นหลังคาทรง ฮุก สี่ด้านนะครับผมสไตล์ล้านนานะครับผมเนาะ แต่ใช้ลวดลายไทยเนาะ สวยงามมากเลยนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าก็อากาศหนาวๆก็เลยครับ7 โมงกว่าๆเนาะ ก็ยังไม่ได้เปิดให้เข้าไปใช้บริการนะครับก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนชมด้านนอกเนาะ นะครับ แสงพระอาทิตย์สวยงามเลยนะครับผมเพราะว่ารอบด้านจะเป็นคูน้ำนะครับ จะเป็นคลองน้ำ น่าจะรอบเลยเนาะ ปกครองเหมือนว่าทำเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะครับผมนะ มีการบูรณะซ่อมแซมเนาะ อยู่เรื่อยๆนะครับผมเนาะ ส่วนใหญ่ จะเป็น สีขาวทั้งหมดนะครับผมนะที่ทำเนาะ สังเกตต้นไม้ที่ปลูกเนาะ จะเป็นต้นไม้แบบมงคลนะครับ หรือว่าต้นไม้ที่มีกลิ่นหอม อ่อนๆนะครับผมนะครับเช่นต้นนี้นะครับผมนะ นี่ก็เป็น ต้นจำปีเนาะนี่ครับ ดอกสีขาวนวลเนาะจำปีถ้าจำปาจะดอกสีเหลืองนะครับต้นนู้นนะครับต้น มองไกลๆนี่นะครับ จะเป็นดอกจำปานะครับผม ดอกสีเหลืองไข่นะครับแล้วก็จะมีดอกลีลาวดีเนาะนะครับหลายสีเลยนะครับผม บรรยากาศยามเช้านะครับสวยๆเลยนะครับผมเนาะ ย้อนแสงนิดนึงนะครับผมเนาะ ถ่ายมุมไกลๆนะให้เพื่อนๆชมเนาะ นะครับ วัดร่องขุ่นนะครับผมเนาะ เจ้าหน้าที่ลง มาให้ อาหารปลานะครับผมนะโอ้โห ปลาเยอะเลยทีเดียวนะครับ มาถ่ายให้เพื่อนๆชมนะครับผมนะ วัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงรายนะครับผมนะ วิวสวยๆกันเลยนะครับผม ดูนะครับ อากาศหนาวหรือไม่หนาวสังเกตจากไอ้น้ำนะครับผม ดูนะครับ ที่ลอยเป็นควันนั่นคือความเย็นนะครับผม จากผิวน้ำนะครับ ถ่ายเพื่อนชมเนาะ <laughs> ดูนะครับ ที่ลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะ คือไอความเย็นนะครับ พอได้มาชม ความงามของวัดร่องขุ่นนี่มีความรู้สึกว่า เราก็ได้มาเหมือนกันเนาะนะครับ สวยงามจนพูดไม่ออกเลยครับผมสวยจริงๆนะครับ ความงามเนาะ โดยสถาปัตยกรรม แบบ ของไทยเรานะครับผมนะ จะมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับผมนะ พอแดดส่องแล้วสวยงามเลยนะครับ ตัวโบสถ์นะครับผมเนาะ เอาละครับคลิปนี้ก็จบวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ